สวัสดีครับ วันนี้จะมาไขข้อข้องใจ เกี่ยวกับรายได้ของผู้ว่าราชการจังหวัด ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการขายลอตเตอรี่ ทำไมข้าราชการมหาดไทยถึงอยากจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกันจัง แล้วก็อยากจะเป็นผู้ว่าจังหวัดใหญ่ๆ ที่มีประชากรเยอะๆ เราไปดูกันนะครับว่าทำไม ก่อนหน้านี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือที่เรารู้จักกันในนามของกองสลาก ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจ ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงการคลัง ก่อตั้งมานานกว่า แปดสิบ ปีแล้วนะครับ ต้องขอย้อนอดีตหน่อยนึงนะครับ แต่ก่อนนี้กองสลากมีนโยบายกระจายสลาก ไปจำหน่ายทั่วประเทศ แต่ไม่มีสาขาและเจ้าหน้าที่ในต่างจังหวัด กระทรวงการคลังจึงได้ตกลงกับกระทรวงมหาดไทย ขอให้ทางจังหวัดเป็นผู้กระจายสลากไปยังผู้ค้ารายย่อย โดยจะให้ค่าบริการจัดการหรือค่าเหนื่อยแก่ผู้ว่าราชการจังหวัด ต่อไปเรามาดูว่า แต่ละจังหวัดได้โควต้าสลากมากน้อยเพียงใด ขึ้นอยู่กับจำนวนประชากรของแต่ละจังหวัดนั้นๆนะครับ ประชากรมากก็จะได้โควต้าสลากมาก เช่น จังหวัดใหญ่ๆ อย่างนครราชสีมา ขอนแก่น เชียงใหม่ สงขลา และอีกหลายๆจังหวัด ที่ไม่ได้กล่าวมาจะได้ค่าเหนื่อยจากกองสลากงวดละหลายแสนบาทเลยทีเดียวนะครับ ส่วนจังหวัดเล็กๆ อย่างระนอง นครนายก แม่ฮ่องสอน สมุทรสงคราม และอื่นๆ อาจจะได้ค่าเหนื่อยไม่ถึงงวดละแสน วิธีการคิดค่าเหนื่อยผมจะคิดให้ดูตอนท้ายนะครับ คงไม่ต้องสงสัยกันแล้วนะครับว่าทำไมผู้ว่าแต่ละคนถึงอยากจะย้ายไปอยู่จังหวัดใหญ่ๆ ยกตัวอย่างนะครับ จังหวัดนครราชสีมา มีจำนวนประชากรเยอะมาก โควต้าสลากจึงเยอะตาม เงินค่าเหนื่อยที่กองสลากจัดสรรให้ไม่น่าจะต่ำกว่างวดละ ห้าแสน บาท ห้าแสน บาทนี่เป็นความคิดของผมเองนะครับ หากแบ่งให้ลูกน้องที่ช่วยงานจะเหลือส่วนตัวไม่ต่ำกว่างวดละ สี่แสน บาท ถ้าปีหนึ่งจะได้เท่าไหร่ ก็เอา ยี่สิบสี่ คูณกับ สี่แสน ดูนะครับ มากขนาดไหน หน่วยงานไหนบ้างที่ผู้ว่ามอบหมายให้ทำหน้าที่กระจายสลากให้แก่ผู้ค้ารายย่อย ก็มีห้องเสมียนตรา หรือชื่อเต็มๆก็คือฝ่ายการเงินและบัญชีของที่ทำการปกครองจังหวัด แต่บางจังหวัดผู้ว่าก็มอบหมายให้สำนักงานจังหวัด เป็นหน่วยดำเนินการ สำหรับค่าเหนื่อยที่ผู้ว่าราชการจังหวัดได้จากกองสลาก ถือว่าเป็นเงินถูกกฎหมายนะครับ ผู้ว่าจะนำไปใช้จ่ายในกิจการใดๆก็ได้ ซึ่งอาจจะเอาเงินส่วนนั้นไปแบ่งผู้ช่วยในการดำเนินงาน เช่น รองผู้ว่า ปลัดจังหวัด หัวหน้าสำนักงานจังหวัด และเจ้าหน้าที่ในห้องเสมียนตรา แล้วแต่ดุลพินิจของผู้ว่า หรือใช้จ่ายส่วนตัว ทำได้ทั้งนั้นครับ ต่อมาล่าสุดนะครับ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว เป็นข้อมูลที่บิดเบือนความเป็นจริงนะครับ จากข้อความที่ผมกล่าวข้างต้นมาแล้ว ความจริง ค่าใช้จ่าย สองเปอร์เซ็นต์ ในการตรวจสอบ เป็นค่าใช้จ่าย การควบคุมดูแลการจำหน่ายของตัวแทนจำหน่ายรายย่อย ประเภทบุคคลทั่วไปและพิการของจังหวัด ผมอ่านแล้วผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี ว่าการควบคุมดูแลการจำหน่ายของตัวแทน ก็ไม่ได้เห็นไปทำอะไรเขาเลย ไม่ได้ไปช่วยเหลืออะไรเขาตรงไหนเลยนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันแล้วกันนะครับ ว่าเหตุผลฟังดูแล้วมันฟังขึ้นไหม กับข้อความที่ผมกล่าวมาข้างต้นกับศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมที่ไปตรวจสอบมาว่าตัวไหนมันน่าจะเป็นจริงกว่ากัน ตัวอย่างเช่นที่ผ่านมามีผู้ว่าราชการจังหวัดบางจังหวัด เข้าไปในโรงรับจำนำ ก็คือเข้าไปไถ่ถอนเครื่องมือทำมาหากิน ให้กับเกษตรกรที่ขัดสน เอาไปจำนำ ก็สันนิษฐานไว้ว่าน่าจะเอาเงินก้อนนี้แหละครับ ไปไถ่ถอน คงไม่ใช่เงินเดือนผู้ว่าล้วนๆนะครับ เมื่อผู้ว่าเกษียณอายุราชการ หรือต้องย้ายไปประจำยังจังหวัดอื่น ถ้าเกษียณอายุราชการแล้วก็คงไม่ได้รับเงินส่วนนี้นะครับ แต่ถ้าย้ายไปอยู่จังหวัดอื่น ก็ไปรับเงินส่วนนี้ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละครับ ของจังหวัดนั้นๆไป กองสลากก็จะจัดสรรเงินส่วนนี้ให้กับผู้ว่าคนใหม่ต่อไป เรามาดูกันนะครับว่าเงินจัดสรรที่กองสลากให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นค่าเหนื่อยที่ สองเปอร์เซ็นต์ โดยปัจจุบัน ราคาสลากที่จำหน่าย เจ็ดสิบบาทสี่สิบสตางค์ ก็จะเท่ากับเล่มละ เจ็ดพัน กับอีกสี่สิบบาท คิดคร่าวๆแค่ เจ็ดพัน ก็พอนะครับ เอา เจ็ดพัน คูณสอง หารด้วยหนึ่งร้อย ก็จะได้ส่วนต่างเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อหนึ่งเล่ม ถ้าจังหวัดใหญ่ๆได้รับโควต้างวดละ ห้าพัน เล่มล่ะครับ ผู้ว่าจะได้ค่าเหนื่อยคร่าวๆก็ประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาทเลยทีเดียว นี่ผมคิดแค่ ห้าพัน เล่มนะครับ อาจจะต้องมีมากกว่านี้แน่นอน ถ้าหนึ่งเดือน ผู้ว่าจะได้รับค่าเหนื่อยประมาณ เจ็ดแสน บาทเลยทีเดียว ที่ผมยกตัวอย่างมานั้นเป็นเพียงการสมมุติตัวเลขขึ้นมาเท่านั้น ตัวเลขจริงๆอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนประชากรของแต่ละจังหวัดเป็นหลักนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ทีนี้เราพอจะรู้แล้วว่าผู้ว่าไม่ได้มีรายได้เฉพาะเงินเดือนอย่างเดียว แต่ผมจะกล่าวถึงรายได้จากการขายลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ รายได้จากส่วนอื่นผมไม่ขอกล่าวถึง คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ และก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองและครอบครัวกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ